โอ้ ควันตรวจตรวจ เอา ไอ้หนุ่มเวทเขียวครับ โอ้เล่นของใหญ่ครับวันนี้ เอาปล่อยไปนี่ละมื้อแรงลมแห้งๆก็สิลมเอง ลงเองเด้ลมมันแห้ง ข้อยเคยเห็นฟอร์ดคันหนึ่งเขาเฮ็ดนะ เอา
ไม่ล่มมาได้เอานี่
โอ้
โอ้ย
ออกง่ายโพด บ่มักปานใดเนี่ย
ข้าจะว่าอยู่หันที่เขาตามโลกเลย
อื้อ
ว้าว เอา เย็นเย็นไว้ก่อนเย็นไว้
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เออกกใหญ่มันบ่ค่อยมีรากเลิกดอกมันตายเบิด
เนี่ย
กกใหญ่ใหญ่วะมันบ่ค่อยมีรากเลยคือกกนั้นเป็นตาเหนียวอยู่
อ่าผมบ่มีอย่างบ่มีน้ำเลี้ยง ให้พวกเขาโอกาสไปหน่อย
เออเกือบงอยเด้มันโหน่ง
ไอ้พวกเขาจะอย่างหัวได้เลย โอ้ยกูปุ่มอยู่ในเบิ่งนั่นของอีหยังกันซื้อมัน
กกกุ้ง
กบกุ้ง
แม่นบ่ถามเอ้ย
แถวบ้านเฮามันบ่มีนี่ โอ้ย บ่เห็นบ่
อื้อหิวนอนเถอะ นอนตีสาม ว่าสินอนอัปคลิปอีก ตีสี่เว้ย ห่านี่
ไปเฮ็ดว่าฮอดเที่ยงคืน ที่เลี้ยงสิ่งเลยมื้อแลงนี่พร้อมโบยบิน คลิปก็ว่าอัพอัพไปแน่กับเจ้าเนาะเฮ็ดวาวเนาะ
ว้าวบ่อยกันเนี่ย
บ้าบ่ได้ยังไงขายให้ครูบาไปขายขายเรื่องของใหม่ตัว
<laughs> รับประกันอยู่
บ่ประกันแล้วมันขาดสูงเขาเลยเขาจะเป็นต่อยมัน
เออโอ้ บ่แล้วเข้มตัว
บ่เจ็บเลย
โอ้ว่าแม่นคู่คนหน้าดอกเว้ย มันหนทางเลย
เฮ็ดหนทางบ้าน
เอาพากันมาได้เกี่ยวทางไหนครับ
โอ้ยว่าสิมาซองมางัวแม่ใหญ่อยู่ข้างลุ่มนี่
เมื่อไหร่ทั้งเจ้า
เอาเขาสิลองอีกแล้วนั่น ถ้าจะว่าอีนี้
เอามาขอให้ได้คลิปตอนตอนใหม่ลงกันเด้อ ไปลงคลิปเนี่ย
มันว่าคันพ่อสิเป็นหยังเด้ ประมาณวิที่สองนี่ละมันห่วย
โอ้ ปาดลากครับ โอ้เป็นหน้าสามไร่หนึ่งโอ้ยนี่ไร่กลาง นึกว่าสองแถวเดียว นึกว่าไร่ยาวเด้เริ่มแรกไร่ยาวก็ตีคู่ขึ้นไปเลย
ไอ้นี่ก็สิน้อยก็โม่แต่มันยาวๆเนี่ยบอด
แม่น เออมันบ่น้อยเด้อ มันบานเด้อยู่นั่น มันบานเลยกกไม้ออกไปอีกอยู่เดะ
ร้านโดด
เออ ยับ
หลายกันอยู่โลดสร้างเวียกบ่ต้องเฮ็ดบาปดอก
อู้ ต้นนี้ก็สิบ่มีรากคือกันนี่
แล่นไปเลยบ่มีดอก หนีไปหยังน่ะ มาตายมันสิหัก
โอ้ย บ่ถูกข้อยเดะส่ำนี้ มาฮอดข้อยเตะสวนเลยเดะข้อย รถอิหยังมาควันหลายเฮ้ย
เพื่อนหลายยังแห้งหลาย
โอ้ คือว่าปรับลงให้มัน
บ่ตายก็ควรเลย
เออ สตาร์ตก็ควันมันแฮ่งสิแรงเนาะเนี่ย
แมว นี่ของเงา
อืม
โอ้โหมากเลย
เป็นตาลงง่ายเว้ย แต่ก็เบิ่งอีกอย่างหนึ่งก็ยากอยู่เดะ โอ้ ควันเขา เนาะ รุ่นนี้แหมไปลากอ้อยอิหยังมัน น้ำมันคือสิเบิดมื้อละพันอยู่ดอก มื้อละสองพันบ่ยังดอกลากอ้อย ไปซักดินทรายอยู่หั้น ลากมันก็สิบ่ปานใดเนาะ มาปั่นปั๊มอีกเดะ อู้ บ่แม่นขุดสระเว้ย บ่มีหยั่งเชิงเลยตัวนี้
เอาจนหวาจนเบิดคู่หัก
อือ
น่า น่า บอกเพิ่นอยู่เลยตัวหั่น
จงห่างนี่ไว้แน่มันสิลงง่ายโพดนี่ อืม โอ้
น้ำมันไปน้ำมันกี่บ่ จังหวะรถเลย